สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้พี่ใจขอโทษขออภัยลงให้ช้าเนาะ โอเคพี่น้องเราจะมาสรุป4นอยของวันที่28กันนะคะเพื่อนจ๋า เรามาดูว่ามันเข้าคู่ไหนมั่งที่พี่ใจให้เด่นไป5 6 7แล้วก็ตัวจับคู่นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะผลที่ออก619นะคะ65นะคะพี่น้องจ๋า65มาในด้วยกันเลยนะ65นะคะพี่น้องจ๋า65เนาะ แล้วพี่ใจก็จัดตรงนี้ให้ด้วย65นะคะเด่น6นะคะพี่น้อง ก็เข้ารูดที่5ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับ19นะคะ619 6 1ไม่มีพี่น้องเสียดาย619เนาะเป็น3ตัวเนี่ยถ้าใครเอา9ก็จะเป็นตัวนี้เนาะก็จะได้ตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋า นี่ตัวกลับตัวนี้นะพี่ใจบอกว่าถ้าใครเอาชอบ9ก็เอา9เนาะ นะคะพี่น้องจ๋า ก็เข้าที่9นะที่เด่น9เนาะต่อไปนอยพิเศษจ้ะพี่น้องนอยพิเศษนะคะผลที่ออก04490พี่น้องจ๋า44ก็มีนะ เห็นไหมใน4นี้มีนะคะแล้วก็044พี่น้อง044นะคะ แล้วก็90ค่ะพี่น้อง90ตัวนี้นะอันนี้พี่ใจเขียนไว้ให้เลยแต่ที่แรกตัวอย่างเนาะว่าถ้าเกิดเอา60ก็ต้องเอา90ไปด้วย นะคะเพราะว่าเลข9กับเลข6ตัวเดียวกันเข้ามาจริงๆสำหรับสายวิ่งรูดนะคะ2เด้งนะอันนี้นะคะโชคดีนะ2เด้งเด้งเด้งเลยนะคะพี่น้อง ต่อไปน้อยปกติค่ะพี่น้องจ๋าน้อยปกติก็จะปังมากได้2เด้งเหมือนกันนะคะ318นะคะพี่น้องจ๋า318ก็มาในวิ่งรูด1นะ แล้วก็ข้างล่าง13นะคะพี่น้องจ๋า ข้างล่าง13ได้2เด้งเหมือนกันนะอันนี้ก็2เด้งสำหรับสายวิ่งสายรูดเพราะพี่ใจเน้นย้ำตลอดเนาะฝั่งนี้ วิ่งรูดนะคะถ้าใครเจาะเก่งเจาะได้ก็เจาะเอาเลยพี่ใจบอกว่าสามารถจะเอามาหยิบมาจับในนี้ได้เนาะ นะคะ อันนี้คือรูดนะพี่ใจจะไม่วงถ้าวงกลมคือจะตัวเด่นรวมอยู่ข้างบนนะพี่ใจทำให้อย่างนี้นะคะพี่น้องพี่ใจจะเขียนกำกับอันนี้ก็คือรูดเนาะได้2เด้งนะคะ รูด1นะได้2เด้งนะคะ ต่อไปนอย VIP ค่ะพี่น้องจ๋านอย VIP ผลที่ออก405นะคะ4058 4นะคะพี่น้องจ๋า มาใน5นะคะในเด่น5ในชุดรวม05นะพี่ใจบอกอยู่นะพี่น้อง ตัวเลขที่ให้ดูตัวเด่นข้างบนว่ามันมีไหมนะคะพี่น้องใช้ยึดตัวนั้นเนาะวันนี้ไม่มี1 2แต่จะเป็นตัวประกอบที่ว่าจับคู่ได้เห็นไหมคะพี่น้อง1เขาก็มานะ1 3 1เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมี1นะคะพี่น้อง พี่น้อง FC ที่เข้ามาใหม่ก็ฟังให้จบเลยเด้อพี่น้องจ๋า 318 405อันนี้ก็405เนาะ3ตัวก็ไม่มี0นะคะพี่น้องจ๋า เนาะอันนี้ก็จะได้05ในชุดรวมด้วยแล้วก็วิ่งรูด5นะคะ สำหรับ84พี่น้องจ๋า84ก็จะได้เป็นตัวนี้นะ48นะถ้าเกิดใครเอา4นะจับมา4นะตัวนี้นะ เพราะ7กับ7กับ4ตัวเดียวกันพี่ใจ จะไม่ได้เขียนไว้นะคะพี่ใจจะไม่ได้เขียนไว้ให้พี่ใจทำแค่ตัวอย่างอันนี้นะคะเห็นไหมลูกศรจะชี้มาละละละมาตลอดเลยนะคะพี่น้อง นะคะสำหรับอันนี้นะคะ โอเคพี่น้องยินดีกับพี่น้องนะถ้าเกิดใครรูดนะ2รอบนี้ก็คุ้มแล้วนะคะพี่น้องแล้วก็ตัวเด่นก็เข้าตัวเด่นรูดนะเข้าเนาะเข้าหมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า เจาะเด่นนะเขาเรียกเจาะเด่นนะคะยินดีกับพี่น้อง FC นะคะพี่น้องเราไปต่อของวันที่28กันเลยก่อนจะไปต่อเนาะพี่ใจก็ต้องมีคำเตือนตาม กฎเกณฑ์ของพี่ยูเขานะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า โอเคเราก็มาชมกันต่อนะวันนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่6 7 8นะคะพี่น้องที่เข้ามาใหม่เนาะ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับตัวนี้คือจะเป็นเลขตัวแทนกันนะคะ6กับ9เขาเป็นเลขเดียวกันเลขพี่น้องเลขฝาแฝดนะ7กับ4นะ8และ3ใช้จับคู่2ตัวหรือ3ตัวเหมือนตัวอย่างที่ทุกๆคลิปที่พี่ใจทำไว้ก็จะมี จับคู่กันได้นะคะพี่น้อง นะคะสำหรับเด่น6พี่ใจวางให้วันนี้60 62 63 64 65นะคะ60ก็ต้องเอา90ไปด้วยนะคะถ้าเอา62ก็ต้องเอา92ไปนะพี่น้องอย่างเหมือนตัวอย่างที่พี่ใจทำให้ดูนะคะ นะ63นะคะ68ก็ต้องเป็น93 98นะคะถ้าชอบตัวไหนก็คือจับใส่ตัวนั้นนะคะ64ก็เป็น67นะคะแล้วก็จะเป็น97 94เนาะ พี่น้องจ๋า65นะคะก็เป็น95อะไรอย่างเงี้ย พี่ใจทำไว้ให้อย่างนี้ก็คือถ้าพี่น้อง FC ดั้งเดิมจะรู้จะเข้าใจที่พี่ใจทำเนาะบางคนมาใหม่บอกว่า อะไรเยอะแยะไปหมดทำไมไม่เจาะเน้นๆพี่น้องจ๋าถ้าเจาะเน้นๆพี่ใจ คือถ้าเจาะเน้น เป๊ะๆเลยว่าเจาะมาตัวนี้แล้วเอาตัวนี้เลยแค่ตัวสองตัวพี่ใจก็คงจะไม่ต้องมาทำช่องนะอันนี้ไม่ได้ต่อว่านะคะพี่ใจอธิบายให้ฟัง FC บางท่านก็จะพูดทำนองว่าเยอะตัวนะคะพี่น้องจ๋าก็คือหมายถึงว่าพี่ใจวาง ในล็อกของเขาตัวเด่นในล็อกของเขานะคะแล้วก็จะมีตัวเจาะให้เนาะ ถ้าไม่ชอบหมายถึงว่าถ้าไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็หยิบจับเอาตัวที่ตัวเองชอบนะคะเพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ นะคะพี่น้องจ๋าโอเคสำหรับ เจาะเด่น4นอยวิ่งรูดพี่ใจแยกไว้ให้แต่ละรอบเนาะพี่ใจก็จะเขียนให้นะคะ ฝั่งนี้เน้นรูดนะคะแล้วก็วิ่งนะคะหรือใครเจาะ เปรียบเทียบกับแอดมินท่านอื่นเอาไปจับคู่ก็ได้นะพี่น้องจ๋า นะคะ พี่ใจจะลองแยกจะเป็นตัวอย่างให้ดูสักรอบหนึ่งอันนี้ดูถ้ามันเข้านะพี่ใจก็จะไปพี่ใจกำลังศึกษาอยู่นะพี่น้องระหว่างพี่ใจคิด2สูตรอะแล้วเอามาจับคู่กันนะคะพี่น้อง มันก็มีเข้านะมันก็มีเข้านะคะแต่ว่าพี่ใจต้องศึกษาดูให้ดีก่อนตอนนี้เอารูดไปก่อนเนาะพี่น้องรูดก็เมื่อวานนี้ก็โอ้ พี่ใจก็ได้ใส่กระเป๋าอยู่เนอะพี่น้องเดี๋ยวพี่ใจก็ได้ใส่หยอดกระปุกนะหลักพันเลยนะพี่น้องจ๋า นะคะเฉพาะรูดนะถ้าคุณคนเจาะเก่งก็ เจาะได้เลยค่ะพี่น้องในนี้สามารถที่จะจับคู่เอาตัวไหนจับคู่กันได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า นะคะสำหรับเฉพาะกิจก็0กับ9นะ9พี่ใจก็จะติดเป็น6ไว้ให้นะคะอันนี้เขาก็มาด้วยกันอยู่แล้วนะคะเผลอๆมาด้วยกันนะคะเหมือนเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวจะไปที่ลาวนั่นเข้ามาคู่กันเลย นะคะพี่น้องอันนี้พี่ใจก็จะจับไว้ให้เป็น8แล้วก็2นะคะ อันนี้ก็เป็น9นะคะพี่น้องจ๋าโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องจ๋าพี่ใจก็จะฝากไว้แค่นี้เนาะก่อนออกไปพี่ใจก็ฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็สรรหาตัวเลขสวยๆมาฝากนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีจับให้ได้3ตัวนะคะสวัสดีค่ะ